มา unbox นิยายเรื่องใหม่กันอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะเจอคลิป unbox กับเราบ่อยๆ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเพิ่งตัดแว่นมาใหม่ ยังไม่สามารถจูนกับแว่นตาอันใหม่ได้ติด ก็เลยยังไม่ได้เริ่มอ่านหนังสืออะไรเลย แต่เรื่องที่เรามานั่งแกะอยู่วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเห็นปกครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลยทันที คือเป็นการออกแบบสไตล์ปกแบบที่เราชอบมากๆ เป็นลายเส้นแบบที่ว่ารูปวาดก็เด่น พื้นหลังก็ไม่รกและชื่อเรื่องก็ชัดเจน นั่นก็คือเรื่องสาวใช้ของราชัน เรื่องนี้ที่ซื้อเลยแบบไม่ลังเลก็เพราะว่ามันมีเพียงแค่ 3 เล่มจบนอกจากที่ปกจะสวยแล้วพล็อตมันก็ยังมีความน่าอ่านน่าติดตามอยู่ด้วย
โดยเรื่องนี้
เป็นเรื่องราวของฉินเจียว นางกำนัลผู้ไร้ที่พึ่งพิง ฝันเห็นภาพตนเองในอนาคตที่ต้องใช้ชีวิตเป็นบ่าวสองหน้า เป็นเครื่องมือให้ผู้อื่นหลอกใช้เพียงเพื่อจะปกป้ององค์ชายตาบอด ผู้เป็นดั่งแสงสว่างและความสงบสุขเพียงหนึ่งเดียวของนางในวังหลวง เมื่อสะดุ้งตื่นนางพบว่าตนเองยังเป็นเพียงนางกำนัลน้อยฝึกหัด ยังไม่ถูกผู้สูงศักดิ์เบื้องบนใช้เป็นเบี้ยในกระดานหมาก คนรอบข้างยังอยู่ดีรวมถึงองค์ชายผู้เป็นที่รักของนาง นางจึงตั้งปณิธานว่าจะดำเนินชีวิตให้แตกต่างจากในความฝัน ปกป้องคนที่นางรัก และป้องกันองค์ชายยอดดวงใจจากผู้ที่ประสงค์ร้าย แต่ในระหว่างนั้นนางกลับพบว่าองค์ชายที่นางปกป้องเก็บงำปริศนาไว้ในใจ ไม่ได้อ่อนแอไร้เดียงสาอย่างที่นางคิด อีกทั้งบางเวลายังกระทำการบางอย่างที่พาให้นางใจสั่นหวั่นไหวอีกด้วย เรื่องราวของฉินเจียวและองค์ชายผู้นี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังหลังอ่านจบอีกครั้งนะคะ